สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันพุธนะครับที่ 25 เดือนมกราคม 2566 ครับ ผมมีสินค้านะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นตู้ VL นะครับตัวนี้ Viva นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านไหนที่ยังมองหานะครับก็ถือว่าเป็นตู้ยอดนิยมนะครับตัวนี้เป็นบริษัทชั้นนำ ของไทยนะครับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับมีเป็นตู้ sub bass นะครับตัวนี้มี sub bass นะครับ ตู้ sub bass มี power amp ในตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับเป็นรุ่น Viva นะครับ 718D นะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาอยู่ 1 ตัวนะครับเป็นตู้ sub bass นะครับสภาพสวยงามนะครับตัวนี้ 99% เลยทีเดียวนะครับหูจับเหล็กด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเบ้าเสียบนะครับเป็นเสียบตู้เสียงกลางนะครับด้านบนนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับตู้สภาพสวยๆนะครับใบละ 26,500 บาทนะครับตัวนี้มีเข้ามาอยู่ 1 ใบนะครับพร้อมส่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังสวยงามนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 095-224-6497 ครับ และก็ 087-421-7464 นะครับก็จะมีตัวรุ่นนะครับรุ่น 718D นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น power amp ในตัวนะครับ class D นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับให้กำลังวัตต์ของแอมป์นะครับ 2,800 วัตต์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตอบสนองความถี่ที่ 300 เฮิรตซ์นะครับถึง 400 เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับความดังสูงสุดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 130 เดซิเบลนะครับหรือว่า 130 dB นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับดูด้านข้างซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ speakon ปลั๊กนะครับปลั๊กเป็นตัว speakon ให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมี input นะครับแล้วก็จะเป็นตัวลิงก์นะครับบนล่างนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นสวิตช์ power นะครับปิดเปิดนะครับ ครบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น XLR นะครับสำหรับตัวสัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณลิงก์นะครับมีตัวปรับโหมดนะครับตัวนี้ให้ถึง 6 ระดับนะครับปรับโปรแกรมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับก็จะเป็น gain นะครับ gain ลิงก์นะครับสำหรับตัวนี้ gain เสียงนะครับขออภัยนะครับ ตัวนี้ตัวบนนะครับตัวนี้ก็จะปรับโหมดให้ถึง 6 เสียงนั่นเองนะครับสำหรับแล้วแต่เราจะใช้ในโหมดไหนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่อยากมองหานะครับตู้เบส sub bass นะครับของ Viva นะครับ VL นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับใบนี้เข้ามาอยู่ 1 ใบนะครับสำหรับตัวนี้ ใบละ 6,500 บาทนะครับสภาพสวยงามนะครับสภาพ 98% เลยนะครับยังไม่มีรอยยังไม่ ใช้งาน มากนักนะครับสำหรับตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของตะแกรงนะครับตะแกรง แล้วก็จะมีโลโก้ VL นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตู้ซับเบส18 นิ้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้ซับเบสนะครับของบริษัทนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชม ในส่วนของ YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ VL นะครับตัวนี้นะครับมีเข้ามาอยู่1ตัวนะครับ เป็นตู้ซับเบสนะครับ Viva นะครับ 718D นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์นี้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับมีเข้ามาอยู่1ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับในราคาอยู่ที่ 26,500 บาทครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้แฝดนะครับเข้ามาอีก1ตัวนะครับตู้แฝดของ ช่างน็อตนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตู้แฝดช่างน็อตเทอร์โบ นะครับ มีเข้ามาอยู่2ใบนะครับสำหรับตู้เทอร์โบ 21 นิ้วนะครับแต่มีตัวทดนะครับ มีทดเป็น 18 ได้นะครับสำหรับตัวด้านในนะครับ ทดดอกนะครับใส่ดอก 18 ได้นะครับแต่เป็นตู้ 21 นะครับมีเข้ามาอยู่2ใบนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับเป็นตู้แฝดนะครับตู้เบิ้ลนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ของช่างน็อตนะครับ21 นิ้วนะครับแต่มีตัวทดเป็น 18 ได้นะครับสำหรับตัวนี้ สวยๆนะครับสภาพสวยงามนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสาดสีระเบิดสวยๆนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่งสำหรับท่านไหนที่ ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันพุธนะครับวันพุธที่ 25 นะครับเดือนมกราคม 2566 ครับ เป็นเซตของตู้เบสล้วนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใส่ดอกด้านบนนะครับสำหรับตัวนี้ ด้านหลังก็จะมี โลโก้นะครับแล้วก็จะเป็นสเปคคอนให้ สภาพตู้ก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ น็อต ตู้แฝดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ